เคยมีคนตายนะ นี่ไงคนแรกเนี่ย
ฉี่แตกวะเนี่ย
ไอเจถามว่าเฮียฉี่แตกปะเนี่ย
เอากูมาทำเหี้ยอะไรที่นี่วะเนี่ย
วันนี้เรามาอยู่กันที่ดรีมเวิลด์อยากให้ทุกคน
เฮียพูดดีๆ
สวัสดีครับผมพี่แหลกฮะ
สวัสดีครับ
สุคติของเราวันนี้ผมจะพาเฮียมาเสียวในที่ของผมบ้างผมไม่ได้เสียวแบบนี้มา20 ปีกับที่ตรงนี้ได้เอ้ยเปิดถึงยังวะ
ถึงแล้วเกิน
อ๋อเหรอเรามาดูสักครั้งว่าในดรีมเวิลด์มีอะไรเล่นบ้างเฮียเคยมาดรีมเวิลด์ไหม
เคยมาครั้งหนึ่งแต่ว่า20 กว่าปีมาแล้วไง
มากับใคร
มาคนเดียวหลงทาง แหมตั้งใจมาแต่วันนั้นมาปรากฏว่า
เป็นไงบ้าง
รถไฟเสียยางแบนยางแบน
รถไฟเหาะเรามาดูกันว่าจะพาผมจะพาเฮียไปเล่นอะไรบ้าง เราจะเริ่มจากเอาเลเวลแบบต่ำๆไปเรื่อยๆ
ไม่รีบไม่รีบ
ถ้าไปเล่นเลเวลสูงๆกลัวจะอันเดียวแล้วกลับบ้าน
<laughs> ถูกต้อง
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเราสองคนใครดันให้ไปชนขอบชนะ
ใครติดขอบแพ้
ใช่ทุกขอบขอบไหนก็ได้ก่อนไปเมืองหิมะขอเด็กให้เด็กแวะเล่นแป๊บนึง
แวะเล่นน้ำแป๊บนึงนะครับ
ให้เด็กแวะเล่นแป๊บนึงปาฮะปา
งั้นเฮียกับพี่พีชเป็นหัวหน้าทีม
ผมไม่เอามึงสองคนอ่ะ
งั้นแก้มกับพี่บอสนะ มาพร้อมย่างฝั่งนู้นอ่ะ คนที่ติดขอบแบบออกไปก่อนเลยนะ
ไอ้บอส
ไอ้ยี่ไม่เป็น มูดกู ช่วยด้วย ไปเร็วเฮีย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  เฮียเฮีย
ที่ไรบนไอ้มีแรงที่ไรจริงที่พอรู้ตัวไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แท้จากคนสับตาบอกแม่ให้ความสบายใจกันจะมีกันไอ้กัน
บอสช่วยด้วยบอสช่วยด้วย
ไอ้ ดัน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 เอ๊ะเหลือแก้มเหลือแก้ม
เหลือแก้ม เหลือแก้มเฮ้ยแก้มไปชนฝั่งนู้นเลยเปล่า
มันหมดไอ้เหี้ยมันหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ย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  เย้
เฮียดูสวนสนุกวันนี้แล้วกันเกมแรกอ่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยเกมแรกก็แพ้แม่งอีกแล้วไอ้เหี้ย แพ้ทั้งทีมเลยไอ้สัตว์
ใช่เหรอไปก่อนพวกเลยเหรอเฮีย
เออไอ้เหี้ยมันต้องแพ้มันทุกทีเลยวะไอ้เหี้ย
อุตส่าห์จะไปเมืองหิมะเฮียค่ายมาเล่นเรือบัมก่อนแล้วก็มีการแบบให้ดันขอบแล้วสุดท้ายเขาก็แพ้รถบัมเลยปะล่ะ
รถบัมเลยไหม
รถบัมเลยไหม
ไปดิไป
มากติกาคืออะไร
มันเรือเลยใครชนขอบก่อนแพ้
บทลงโทษไหม ใครแพ้เอาใกล้ๆเลยไฟขึ้นไวกิ้งไฟขึ้นไวกิ้ง ไม่ทำเหมือนแจ็คกะโรเลยนะอย่างนี้เลย
พี่บอลแพ้แล้วพี่บอลแพ้
เหลือเฮียกับไออาร์มอ่ะ
โอ้ย
ลูกทีมกูไอ้เหี้ยไม่ได้เรื่องเลย
3 คนนะฮะ
ผมบัม
ทีมผมบัมแก้มกับบอสติดขอบได้เท่ากับทีมเฮียเหลือคนเฮียคนเดียวส่วนทีมเฮียบัมบีมออกแค่คนเดียวเพราะฉะนั้น
ก็เจ้ากันไปเพราะเวลาหมดก่อน
เจ้าได้ไงเราเหลือ2หรือเหลือ1
ไปครับผมขอความโชคดีไปที่ไวกิ้งกับเฮียฮงครับผม
เอาจะขึ้นเหรอ
เดียวกันอยู่ทีม
จะขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นทั้งทีม
โอ้โหเฮียอะไรเนี่ยบริหารจัดการลูกทีมไงเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ได้แพ้เลยเหี้ยมึงก็แพ้
มันขึ้นสูงสุดขนาดไหน
75 องศา
75 องศาผมขอ360ได้ไหม
ขอ30 องศาเลยไหม
เมื่อกี้เราขอเขาขอเป็น360
ได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเรือคว่ำได้ก็หล่นเลย
ก็ได้ครับ
อ๋อหล่นก็ได้ไม่ติดอะไรครับแต่เคยมีคนตายนะ นี่ไงคนแรกเนี่ย
เฮ้ยแก้มขึ้นไปแล้วดูดิโอ้
ผู้หญิงอ่ะ
อาการเป็นไงบ้าง
ไอ้เหี้ยมันมีทางออกตรงไหนวะเนี่ยอยากออกตรงนี้ไม่ขึ้นไม่ได้เหรอวะ
เฮียเคยเล่นแล้วไม่ใช่หรอ
ตอนนั้นมันวัยรุ่นไงไอ้เหี้ยตอนนี้มันอายุขนาดนี้มันเล่นไม่ไหวเว้ย
รอบหนึ่ง3 นาทีรวมจอดมันเหวี่ยงไปประมาณสัก2 นาที 58อ่ะ
จอด2 วิ
2 วิคือปักลงเป็นไปทีละ step ถ้าเราแพ้เราก็ต้องขึ้นแหละเข้าใจไหมฮะแต่พอดี
เรียกไม่หยุดเลย
เห็นไหม เหล็กเมื่อวานตรงเนี้ยเหล็กมันหลุดไปอ่ะ แล้วเขาเพิ่งออฟอ่ะ อ๋อเมื่อวานมีฝรั่งหล่นนะพี่เขาบอกเออหล่นเป็นลูกเลยเม็ดกระจาย
ไม่เกี่ยวอ่ะ กูถ่ายไม่ได้แล้วกูถ่ายไม่ได้แล้ว
อ๋อที่เฮียแล้วเมื่อกี้คืออะไรเขาไม่บายให้เราเหรอ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
จะลงแล้ว ขอโทษ ขอโทษกูถ่ายไม่ได้แล้ว
เอาอีกรอบนึงไม่ได้
เปิดล็อกไอ้เหี้ยเปิด
เป็นไงบ้างแก้ม
แรกๆก็สนุกแต่หลัง
ฉี่แตกวะเนี่ย
เออไอเจถามว่าเฮียฉี่แตกปะเนี่ย แล้วก็ลง
ขาสั่นเลยเฮ้ย โอ้ขาสั่นจริงนะเนี่ย
มาเรามาถึงแล้วเมืองหิมะเดี๋ยวเราเข้าข้างในดีกว่า
จะเย็นๆสบายๆบ้างไม่ไหวแล้ว อีกบรรยากาศหนึ่งเลยอ่ะ
เหมือนเข้าห้องเย็นเลยตอนนี้ตอนที่ผมถ่ายอยู่นะครับผมไม่รู้ว่าตอนที่ on air ไปประเทศเปิดหรือยังแต่ตอนที่ผมถ่ายทำให้ผมนึกถึงบรรยากาศที่ไป ญี่ปุ่นเดี๋ยวถ้าสักวันเนี่ยเราไปเมืองนอกแล้วจะไปทำสุคติที่นู่น มันหนาวกว่านี่มันเหมือนหนาวอยู่ในตู้เย็นอ่ะ
กติกาก็คือแบ่งทีมเป็น2ทีม ทีมใดที่สามารถสไลเดอร์หิมะได้ไกลที่สุด ทีมนั้นเป็นฝ่ายชนะ
สไลเดอร์สไลเดอร์เดี๋ยวเจอกัน
จัดไป
สุดยอดอ่ะ
ไปเร็ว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  วิ่งวิ่งวิ่งหนาว
3 2 ไป
แล้วเฮียไปไหนอ่ะ
หัวกองสูง
อ๋อ
นี่เท่านี้ กูเกยตื้นเลยอ่ะ กูเกยตื้นเลยอ่ะ
โอ้ย หน้าฟ้า
โคตรเร็วเลยแต่โคตรมันเลย
เฮ้ยถ้ากูชนกระดูกกูหักเลยนะเว้ย ขาผมเพิ่งหักมาก็ดูได้
A few minutes later.
โอ้ย
ยัง
มือแข็ง
บอกตรงกูไม่เล่นไม่ได้เหรอวะ
เดี๋ยวก่อนก็เฮียบอกอยากมาเล่นบางหิมะ
กูอยากเล่นดีมาไม่อยากเล่นไม่อยากเล่นแบบนี้เฮียทำไมหงายหลังวะเนี่ย
ไม่หงายเฮียจับข้าง
ๆโอ้ยเดี๋ยว
เฮียจับ
เดี๋ยวโอ้ย โอ้ย โอ้ โอ้ยเอากูมาทำเหี้ยอะไรที่นี่วะเนี่ย ช่วยกูดิดูสายไล่สัตว์ พัด
พัดพัดพัด
เอากูมาทำเหี้ยอะไรที่นี่วะเนี่ย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหมด หนาว
จมูกแดงแล้ว
ไปอาร์มกับบีมไม่ถึงมีพี่ถึงคนเดียวของเฮียมีเฮียไก่แก้มถึงเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะให้เฮียขึ้นไปบน Super Splash Super Splash ขึ้นไปบน Super Splash แล้วผมไปยืนรอเฮียบนสะพาน มาแล้วครับผมถึงแล้ว Super Splash เดี๋ยวเฮียจะเป็นคนขึ้นไปนั่งเล่นบน Super Splash ส่วนผมไปรอกลางสะพาน
กูนั่งหน้าสุดเลยเหรอ
หน้าสุดเลยครับเนี่ย
ชนะมันดีหรือไม่ดีวะ
เฮียเขาเข้าใจว่าผมจะยืนตรงกลางสะพานตลอดแต่เขาไม่ได้บอกว่าคนแพ้ลงไม่ได้เดี๋ยวพอเขาจะลงแล้วอ่ะผมก็วิ่ง
เขาจะหนี
ใช่เพราะผมไม่ได้เสื้อผ้ามา
แล้วเขาก็จะขึ้นไปแล้วก็เจอลงมาแบบไม่เจอใคร
แต่ผมไม่ได้บอกว่าลงไม่ได้
หัวหมอสด
เรียกว่าหัวหมอ
ฮะ พร้อม ตกลงกูชนะดีไม่ดีวะเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้โห คนเดียวทั้งลำเลยไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ ไปแล้วโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วพี่พีท
เฮ้ยขึ้นคนเดียวเลย
ไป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  ไม่เห็นไม่เห็น
ไม่ทัน โอ้ย โอ้ยวะ โอ้ย โอ้จังวะ เอาแล้ว เอ้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ย
เปิดเวลา
ไอ้เหี้ยแล้วไม่หายแล้วหมดแล้วเขาบอกสะพาน ไอ้เหี้ยไม่น่าชนะเลยสัตว์ไม่น่าชนะเลยสัตว์
เฮียเกิดอะไรขึ้น
ไม่น่าชนะเลยไอ้เหี้ย ทำไมต้องชนะเกมแบบนี้ด้วยวะ
พวกหนีหมดเลย
พี่พีทเปียกหมดเลยแล้วจะเอาเสื้อผ้าอะไรเปลี่ยนอ่ะ
เป็นไงบ้างเฮียเป็นไงบ้างเฮีย
กูไม่น่าชนะเลยสัตว์กูไม่เห็นบนสะพานมีใครมีหมาสักตัวเลยไอ้เหี้ยมึงดูฟุตได้เลยไอ้เหี้ย
เดี๋ยวดูฟุตถ่ายไว้อยู่หลับตาตอนจะลงเห็นไหมตอนจะลงมาอย่างนี้เลย
เนี่ย
ขนาดตอนดิเหี้ยเต็มหัวเลย
กูไม่น่าชนะเลยไอ้สัตว์
เรามาถึงแล้วฮะ Sky Coaster
อันนี้ที่มึงเล่นจะเล่นคนเดียวเนี่ยนะ
เดี๋ยวเราจะไปเล่น Sky Coaster กันข้างบน2คน
ไม่ไหวจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยไหวเหรอวะ
ไหวดิเฮียไปเราไปกัน
จริงเหรอวะเนี่ยหัวใจกูเต้นแรงมากเลยตอนนี้ โอ้ยมึงได้ยินเสียงเขาร้องไหมไอ้เหี้ยเขาร้องขอชีวิตเลยนะมึงนั่นแหละ โชคดี
โชคดีโชคเดืออะไรหน้าเจือดเลยแล้วที่ชวนไปทำอย่างอื่นไม่เคยทำสีหน้าอย่างนี้เลย เฮียอยู่กับผมนะครับที่ข้างหน้าสุดให้ดู นี่หน้าสุดนี้ไม่มีอะไรแล้วแล้วเราก็อยู่กันสองคนแบบนี้
ข้างหน้าเขาป๊อตกันมากเลยอ่ะ
จริงกระจอก
ห้ามยกเท้า
เฮียห้ามเอาเท้าขึ้นอย่างนี้นะ
โอ้ย
เฮียดูก่อน
ห้ามอะไรก็ได้ห้ามกูตกแล้วกันไอ้สัตว์
A few minutes later.
ด้านหน้าผมจะปล่อยรถแล้วนะครับ
โอ้
ครับผม
ย
ไอ้เหี้ย
ลุยเลย let's go
โอ้โหเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้
ภาพเท่าไหนเท่านั้นนะ
โอ้ย โอ้
เฮียขาอย่ากางเกียบเขาบอกอย่ากางขา
โอ้
ขึ้นแล้ว โอ้ยเหี้ยขาลงโอ้ย โอ้ยหัว
โอ้ยถอยถอยถอย
ทางมันจะขึ้นไปข้างบนแบบนี้เลยครับ ขึ้นไปข้างบนแบบ มันจะสูง
โอ้ย โอ้ยไม่มาอีกแล้วไอ้สัส ไอ้เหี้ย กูอยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
ก็ใส่ belt เลยครับกดปุ่มสีแดงที่ใส่ belt ออกนะครับ
เป็นไงบ้างเนี่ย
พอเดี๋ยวตกเลยจะเลย
โอเค
ไอ้เหี้ย
เยี่ยวแตกมัน
ไม่บอกให้กูซื้อแพมเพิร์สทีแรกไว้ไอ้เหี้ย
ขี้แตกเลย
เหี้ยตอนนั้นเหี้ยเหมือนจะหลุดเหี้ยพ่อสุดขนาดหลับตาขนาดหลับตา เหี้ยจะอ้วก
ใครคิดออกแบบเคลื่อนแบบนี้วะไอ้เหี้ย หัวใจจะวายไอ้
มันวิ่ง ที่จริงผมอยากจะเล่นเยอะกว่านี้แล้วหนึ่งเนี่ยครับเวลาใกล้จะปิดแล้วก็อีกสองเนี่ยคือเป็นคนเล่นแล้วแบบอย่างเงี้ยมันจะแบบมันจะเบลอร์มากใครที่ชอบเล่นอะไรสนุกๆแบบนี้นะแวะมาเที่ยวได้นะดรีมเวิลด์นะครับฝากหน่อยนะครับผมสุคติฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสุคติไปก่อนครับผมเบลอร์มาก
ครับ
ไปแล้วครับผม
โอ้ย